หน่อยไหม รักดีๆอย่าไปดูหน้า ที่อย่าไปดูหน้า เขาว่าต้องดูกันที่ใจ คนที่มันสวยที่มันท็อปที่มันป๊อปคนอยากชอบเดียวเดียวก็โดนใครเอาไป คนที่ไม่สวยที่ไม่นิ่งที่ไม่ปิ๊งแต่ไม่ทิ้งรักเดียวรักจริงไปจนตายจะรอใครหลงเข้ามามันก็หายากเย็นมันไม่เห็นเห็นเลยอยู่ที่ไหน จะมองทางซ้ายไม่มามองทางขวาไม่มีแล้วชาตินี้เราจะมีสิทธิ์ไหม ไม่สวยลงไงจิตใจฉันมีนะ ไม่สวยด้วยตาช่วยมองกันหน่อยไหม รักดีๆอย่าไปดูหน้า ที่อย่าไปดูหน้าเขาว่าต้องดูกันที่ใจ รักแท้เขาดูกันที่ไหน เขาว่าต้องดูกันที่ใจ ไม่สวยลงไงจิตใจฉันมีนะ ไม่สวยด้วยตาช่วยมองกันหน่อยไหม รักดีๆอย่าไปดูหน้า ที่อย่าไปดูหน้าเขาว่าต้องดูกันที่ใจ ไม่สวยแล้วไงจิตใจฉันมีนะ ไม่สวยด้วยตาช่วยมองกันหน่อยไหม รักดีๆอย่าไปดูหน้า ที่อย่าไปดูหน้าเขาว่าต้องดูกันที่ใจ หน้าตาไม่ดีก็มีหัวใจ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด บี พี Progress กระหึ่มก้าวสู่ปีที่ สิบเอ็ด ระเบิดงานยักษ์วันแห่งเกียรติยศก้าวสู่ปีที่ สิบเอ็ด สมาชิกแห่ร่วมงานกว่า ห้าพัน คน World Venture ผีดิบขายตรง สาวกโวยถูกบีบออกล่าเหยื่อ ยุทธวิธีปั้นเงินแสนล้าน สไตล์ไทยประกันชีวิต สตาร์ซันชายปล่อยทีเด็ดสู้ศึกตลาดเครือข่าย ดึงกฤษเหลืองอลาม ปั้นแบรนด์โรแมนซ์เกิด สามองค์กรยักษ์รวมพลังสร้างแฟรนไชส์ยุคใหม่ เดินหน้าเปิดหลักสูตรติวความรู้รับแข่งขัน เอ อี ซี ขายตรงน้องใหม่อัยราออกตัวแรง หนึ่งปีปูพรมเครือข่ายสีขาวกระหึ่มทั่วภูธร เปิดคัมภีร์ยุทธเสริมสุขยุค สองพันสิบสาม เดินหน้าชิงดำตลาดน้ำทุกด้าน สถิติวัณโรคพุ่งเฉียดแสนราย สาธารณสุขชี้ผู้ป่วยขาดวินัยเชื้อดื้อยา
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ ห้ามพลาดนะคะ
กลับเข้าสู่เบรกที่สองนะคะของรายการ
ครับ
I Love ดาราค่ะกับช่วง
ถูกต้องครับ
Station Update นั่นเอง
นี่เลยวันนี้เราจะมีอะไรมาอัปเดตบ้างครับน้องแอร์ครับ
โอ้โห เยอะมากทั้งเรื่องราวข่าวคราวที่มีกระแสมาว่าช่องสามเนี่ยเขาจะดึงเอานางเอกแม่เหล็กของทางช่องเจ็ด
อืม อืม
มาไว้ที่ช่องสามหรือเปล่า
เอออ่ะสังเกตมีหลาย
เออ
ๆ คนไม่ว่าจะเป็นคุณแพนเค้กคุณอ้ำพัชราภาอ่ะคุณนุ่นไปแล้ว
ใช่ เออ คุณนุ่นพี่นุ่นของเราก็เป็นนักแสดงอิสระไปแล้ว
คุณนุ่นไปแล้ว ใช่นะฮะ
เออที่สำคัญเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าพี่ชมพู่ของเรา เมื่อก่อนเขาก็อยู่ช่องเจ็ดใช่ไหมอ่ะเขาบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะพี่ชมพู่ของเราแบบไม่ได้โด่งดังขนาดนี้นะเป็นแบบ
ใช่ คือเป็นคล้ายๆเหมือนตัวร้ายมะ
เออตอนแรกเล่นเป็นนางเอกก่อน
ประมาณตัวร้าย
แต่ก็ไม่ได้เปรี้ยง
อืม นางเอกเย็น
นาง
นางเอกละครเย็นอะไรอย่างนี้
<laughs> อะไร ประมาณนั้นแล้วก็ที่แบบว่าเหมือนกับทำให้ตัวเองกลับมีชื่อเสียงขึ้นมาอีกก็คือละครเรื่องดาวเปื้อนดิน
ครับ ใช่
ที่เล่นเป็นตัวร้าย
อืม
ทางช่องเจ็ดแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าทำให้เธอมีกระแสข่าวมาว่าเออเริ่มมีชื่อเสียงแล้วแต่พอทีนี้เนี่ยช่องสามก็เลยดึงตัวมาอยู่มาอยู่ที่ช่องสามมันก็เลยมีกระแสว่าเฮ้ยพี่ชมพู่มาอยู่ช่องสามมันจะทำให้เรตติ้งของช่องสามตกหรือเปล่า
อืม อืม ใช่ อืม
เพราะว่าตอนนั้นแบบยังไม่ได้ดังไง
อ่าใช่ใช่
ยังแบบบ้านๆอยู่งี้แต่ว่าสังเกตไหมหลังจากที่เธอได้เล่นเรยา
ใช่ใช่ใช่ โอ้โหเรื่องนี้เดี๋ยวบอกว่าเป็นเรื่องที่แจ้งเกิด
ว่าพี่ต้อยได้ดูไหม
มากได้ดูดิครับโอ้โหเลยาชอบชอบรู้สึกว่าร้ายดี
เป็นไงพี่เอ้ย ร้ายมากเล่นแบบว่าแอบแอบใส่ๆก็ได้
ร้ายมาก ใช่
ร้ายแบบอุ้ยแรดลืมก็ได้
พี่อยากพี่อยากให้เลยามาเจอกับน้องนกมากเลยอะ
เอามารวมกันเนี้ยเหรอ
รัชนกเออมันคงแบบโอ้โห คิดดูว่าอืม
จริง แซ่บนะถ้าเอามารวมกันนะนั่นก็เป็นพี่ชมพู่ของเราแล้วก็อย่างตอนนี้ก็จะมีละครอีกหลายๆเรื่องทางช่องสามให้ติดตามแล้วก็คนล่าสุดที่พี่เต้ยบอกไปนั่นก็คือพี่นุ่น
แซ่บมาก ครับ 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 อืม ครับ
ล่าสุดเมื่อก่อนก็อยู่กับช่องเจ็ดมาอุ๊ยหลายปีมาก
คือเอาง่ายๆคือเป็นลูกรักของคุณแดง
ใช
และคุณแดงเนี่ยก็เริ่มที่จะเข้ามามีบทบาทกับทางช่องสามเริ่มมาที่ละครูเย็นก่อน
่ ถ ก ใช่ค่ะเออ
แต่ว่าอนาคตเนี่ยไม่แน่สักพักหนึ่งก็
เอออาจจะได้อยู่ละคร
มีอยู่แล้วเพราะอย่างพอคุณแดงก็รู้กันโอ้โหประสบการณ์ก็เยอะมาก
รอบดึกนะ ใช่ แล้วก็ตอนนี้พี่นุ่นก็เป็นนักแสดงอิสระก็ล่าสุดช่องสามก็ดึงเอามาเล่นละครเรื่องทองเนื้อเก้า
นะฮะ ครับ อืม ใช่
อ่าเขาต้องบอกว่าทองเนื้อเก้ามันเป็นกระแสมาก ตั้งแต่ที่ยังแบบยังไม่ได้มีการ on air หรือว่าอยู่ในช่วงของการ fitting ละคร ว่าใครที่จะได้มาเป็นบทอีลำยอง
อืม เอาไม่ใช่ลำไยเหรอ
ลำยองไม่ใช่ลูกน้องสุภาพร
อ๋อลำยอง อ๋อ โอเคโอเคโอเค
<laughs> เอออีลำยองก็คือจะต้องเป็นนางเอกที่มีลูกขี้เมา
ใช่ อืม
แบบว่าเละเทะอะไรเงี้ยใครจะเหมาะ
โอ้โหอ่ะตอนแรกที่ที่ที่คิดไว้นะที่ถ้าแบบว่า
เออ
ภาพลักษณ์ดูแบบว่าแบดแบดนิดนึงแต่ว่า
อืม เออ
คุณพลอยเชอร์มาน
ได้ใช่ไหม
เออรู้สึกว่าดูแบบไม่ก็คุณนุ่นคุณนุ่น
เออ อ่ะคุณนุ่นไหน
ผีแพงอ่ะ
ผีแพงคุณนุ่นศิริพันธ์เออ
เออนุ่นศิริพันธ์ก็โอเคนะคือแบบดูแบบว่าเวลาเขาแสดงละครบทบาทแบบเฮ้ยเราเราเชื่อว่าเขาเป็นแบบนั้นน่ะ
เออ อืม
น่าจะรอแต่สุดท้ายหวยมาออกที่พี่นุ่นวรนุช
ใช่ค่ะซึ่งเวอร์ชั่นเก่าพี่ต้อมรัชนีกรเล่นเอาไว้
อืม เนี่ยมันต้องเป็นเป็น
เออ
character ที่แบบ ไม่ใช่นางเอกแบบว่า
ชาวบ้านแบบบ้านๆเนี่ยใส่ผ้าถุง
ใช่ใช่ ใช่
แบบยกขาขึ้นมานั่งกินเหล้าแบบเหล้าแบบขวดเป๊กเล็กๆเขาเรียกว่าอะไรเหล้าดองเหรอ
ครับ แต่แต่ตก ตกใจเลยประมาณนั้นแต่ว่าภาคนี้ไม่แน่ไงอาจจะเปลี่ยนเป็นว่าลำยองกระดกเบียร์สิงห์
ยาดอง เออ เออ อืม
อ่า ไม่แน่ไม่แน่เดี๋ยวรอดู
เพราะว่ามีเพราะว่ามีสปอนเซอร์อยู่งี้เออ
เออแต่แต่คือคิดยังไม่ออกเหมือนกันว่าคุณนุ่นวรนุชเนี่ย จะมายังไงจะ
รอดูเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เห็นกันแหละในครึ่งปีแรกเพราะว่ามันมีแผนผังออกมาแล้วของละครทางช่องสามก็ทองเนื้อเก้าเล่นกับพี่ป๋อณัฐวุฒิของเรา
อืม นี่ไงกลับมาเจอโคจรกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เออ ใช่ เออ
ก็ตกแบบว่าก็แปลกๆหน่อยเหมือนกับเหมือนกับคุณที่มีข่าวณตอนนี้ก็คือคุณแพนเค้ก
อืม ค่ะ
ด้วยนะครับก็มีข่าวประมาณว่าสัญญงสัญญายังไงอย่างเงี้ย
อืม เออใช่อะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนเลยเพราะว่าอย่างที่บอกไปค่ะว่าคุณแดงก็มาอยู่ทางช่องสามกลัวว่าคุณแดงเนี่ยจะไปดึงเอานางเอกหลายๆคนมาหรือเปล่าอย่างพี่อ้ำพัชราภาเออเงี้ย
อืม ใช่ เนี่ยแล้วแล้วก็ที่สำคัญถ้าเราดูลึกๆคุณอ้ำกับคุณเอเป็นผู้จัดการเดียวกันและเด็กคุณเอกับช่องสามเนี่ยโอ้โห
เออ อืม เยอะมาก
แกฝังเด็กไว้เยอะมากและเด็กแต่ละคนดังด้วยเรื่องเรื่องณเดชน์
โอ้จริงอ่ะ
เคนภูมิภูมิ
ใช่
หมากปริน
อ่ะ
มีใครอีกล่ะ
โอ้เยอะว่า
เยอะเด็กก็เยอะเหมือนกัน
รอดูนะที่สำคัญมีนพินชยา
จะมาด้วยเหรอ
มีนพินชยา
ตอนนี้ยังก็บอกว่านะ
เออ
มีนเนท ใหม่ดาวิกานี่เป็นนางเอกแบบว่าเบอร์ต้นๆของทางช่องเจ็ดแล้วนะ
เบอร์ต้นๆอืม
คืออายุยังน้อยแต่ว่าขึ้นมาเร็วมาก
ใช่เออรอติดตามนะเออรอดูนะ
นะฮะมีมิชยาด้วยเหรอ โอ้โห
ว่าจะมาหรือเปล่าแต่ถ้าถ้ามากันหมดเนี่ยช่องเจ็ดล่ะ
แต่คิดแต่ว่าอีกคนนึงน่าจะมานะคือคุณเชียร์ที่คำพร
ยังไงอะ อ
เพราะว่าคนนี้เป็นลูกืรักอีกหนึ่งคนของคุณแดง
ม เออ
สุรางค์เปรมปรี
รอติดตามแล้วกัน
ครับ
มากันที่อีกหนึ่งเรื่องละกันค่ะสำหรับละครเรื่องสามีตีตรา
อืม
ได้เปิดกล้องไปแล้วละครของพี่แอนทองประสมที่เป็นผู้จัดเป็นเรื่องที่สองนั่นเอง
ครับ ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ได้พี่พลอยเชอร์มาน
อืม
มาประกบคู่กับพี่โป๊ปธนวัฒน์อ่า
อ่าที่มีข่าวกับน้องกระแตอาสยามเออ
<laughs> ใช่ รวมไปถึงพี่จุ๋ยวรัทยา
เฮ้ยเขาบอกว่านะไปสัมภาษณ์คุณโป๊ปมาเขาบอกเรื่องนี้นะ
อืม เออ
ถ้าไม่เกิดก็ดับอ่ะบอกได้คำเดียวเพราะว่าบทบาทมันดราม่าเข้มข้นเชื่อเฉือนมาก
จริง มากเพราะว่าเนื้อเรื่องย่อๆนะเอาย่อๆพอนะแต่เดี๋ยวมันมาคิด <laughs> ถ้าย่อแบบพี่เต้ยคือจบเลยไม่เอาดีกว่าเอาย่อๆก็คือง่ายๆก็คือเหมือนกับว่าพี่พลอยเนี่ยจะเล่นเป็นคนที่เพียบพร้อมในทุกอย่าง
นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวพี่บอกให้ดีกว่าเรื่องย่อที่พี่ชอบมากเลย เอาป่ะ ไม่เอาเหรอ โอเคโอ ครับ
มีแบบว่าทรัพย์สินเงินทองหน้าตาแวดวงทางสังคมดีไปหมด
อืม
แล้วก็มีสามีมาแล้วหลายคนแต่ว่าสามีเนี่ยก็ตายไปตายไปหมด
อ่า อ่าเป็นแม่ม่ายอย่างนี้เหรอ
อ่าเป็นแม่ม่ายอะไรอย่างงี้ล่าสุดก็เลยมาเจอกับพี่โป๊ป
โอเค
ก็เลยหลงรักกันรักกันอะไรอย่างนี้ซึ่งตัวพี่โป๊ปเนี่ยก็รู้นะว่าตัวพี่พลอยของเราเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าเป็นคนที่แรงแต่จริงใจ
อืม แม่ม่ายรวยเสน่ห์
เออแรงเนี่ยจริงใจมีอะไรพูดเลยก็
อืม ครับ
character ก็เหมือนพี่พลอยไง
เออ
แรงไงเออแต่ว่าพี่พลอยของเราเนี่ยก็มีเพื่อนรักที่แบบว่ารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆนั่นก็คือพี่จุ๋ย
เออคล้ายๆอยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ๋อโอเค
ก็เรื่องนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
นี่ไง
นี่ไงพี่จุ๋ยของเราพอเห็นพี่พลอยได้ดีมีสามีอย่างพี่โป๊ปก็อ่าเคลมซะหน่อยไหมเอออะไรอ่ย่างงี้ก็อยากจะได้ของเขา
อา เออ
ก็เลยแบบแต่พี่จุ๋ยเนี่ยในเรื่องก็ต้องบอกว่าเล่นเป็นแบบสาวแอปที่แบบแอปเรียบร้อย
ครับ อ๋อน้องนกน้องนก
เป็นแบบเออแอปเรียบร้อยอะไรอย่างงี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยข้างในเนี่ยมันแบบว่าฉันจะเอาฉันอยากได้อะไรอย่างงี้
เออเออ เออ เออเออนี่ไงเพราะฉะนั้นเจอเจอคุณโป๊ปมาเขาบอกว่าโอ้โหคุณพลอย
เออ
กับคุณจุ๋ย
เออจริง
แล้วผมอยู่คนเดียวบอกว่าไม่เกิดกระดับเลยเรื่องนี้
อืม ใช
ต้องแบบว่าโอ้โหบทบทคือต้องแม่นมาก
่ มาก
อารมณ์ต้องได้เพราะคิดดูคุณจุ๋ยกับคุณพลอยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วโอ้โห
เออ เจ๋งอยู่แล้ว
ดราม่า ตายไปเลย
แน่นๆ ซึ่งเรื่องนี้ต้องจับตามองค่ะเพราะว่าพี่จุ๋ยของเราย้ายมาเล่นช่องสามเป็นเรื่องแรก
เออเมื่อกี้จะบอกอยู่ว่าเฮ้ยคุณจุ๋ยนี่ว่าคุณจุ๋ยคุณนุ่น
เออ <laughs> ใช่
มีใครอีก
มาแล้วไง
เออ
<laughs> รอดูนะอ่ะ
เออ
มากันที่อีกเรื่องดีกว่าค่ะสำหรับดาวเกี้ยวเดือน
อืม
ล่าสุดก็มีการถ่ายทำไปแล้วก็คือเนื้อเรื่องก็เหมือนกับเป็นประมาณว่าพี่อ้ำของเราพี่อ้ำอธิชาติเล่นเป็นหนุ่มหล่อประกบคู่กับสาวสวยอย่างพี่เจนนี่เทียนโพสุวรรณซึ่งในเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องราววุ่นๆของประกายดาว
อืม ครับ ครับ อ่า ครับ
ที่อยากจะที่เหมือนกับว่าขยาดกับความรักกลัวความรักอะไรอย่างนี้แต่ว่าอยากจะมีลูก
ครับ อ่ะ
เออตลกไหมอยากจะมีลูก
เอออาจจะอาจจะอยากแบบว่าเนี่ย
เออกลัวแบบกลัวกลัวความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากมีลูกก็เลยตามเหมือนกับว่าวางแผนใกล้ชิดกับหนุ่ม
อืม
perfect อย่างพี่อ้ำเพื่อหวังที่จะได้
อืม สเปิร์มเหรอ
ถูกเอ มันก็เลย <laughs> มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราววุ่นๆของทั้งสองคนนี้
ดาวเคลื่อนเดือนโอเค
แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันมีภาพของเบื้องหลัง
อืม
เป็นในบทที่เป็นสมัยเรียนเป็นชุดนักศึกษาพี่เจนนี่ใส่ชุดนักศึกษา
ครับ
แล้วก็ยังมีทางเอ่อพี่โบวี่อาธมา
อืม
รวมไปถึงพี่อ้นสี่พันมาใส่ชุดนักศึกษากัน
ครับ
เขาบอกว่าพี่เจนนี่ของเราเนี่ยสวยเป๊ะอยู่แล้วเออ
เออ อ้าวโอ้ยนั่นเขาเนียนเลยก็คือเขาหน้าเด็กแล้วน่ารักอยู่แล้วด้วยนะครับ
นะ แล้วก็พี่อ้นสี่พันของเรา
ก็โอเคนะอาจจะเด็กหน้าแก่ไปหน่อย แต่ก็โอเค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 
<laughs> เออ ที่สำคัญพี่โบวี่ของเรานะเออเซ็กซี่อยู่แล้วเออก็อ่ะรอติดตามนะว่าดาวเกี้ยวเดือนเนี่ยจะได้
โอ้นี่สวยอยู่แล้วครับ
on air เมื่อไหร่
ดาวเกี้ยวเดือนเขาชื่อมันไทยมากเลยนะแต่เนื้อหามันไม่ดูมันไม่ค่อยไทยเท่าไหร่นะ
ไทยมาก <laughs> ตลกอ่ะของหนูหมดแล้วนะพี่เต้ย
เออ โอเคอ่ะมาของพี่แล้วกันครับสำหรับข่าวของคุณจักรจันทร์อคัมศิรินะฮะสำหรับละละครเรื่องนะฮะลิเกเงินร้อยนะครับที่ล่าสุดเนี่ยคุณจักรจันทร์เนี่ยต้องมารับบทเป็นนางเอกลิเกจำเป็นนะฮะก็บทบาทแก้วดุแก้วกุดัน
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
แก้วกุดันนะฮะเป็นเป็นเรื่องที่สนุกมากครับแล้วก็ทีมงานเนี่ยที่สำคัญคือให้ครูที่เป็นลิเก
ค่ะ ค่ะ
มาสอนจริงๆนะฮะถึงแม้จักรจันทร์เนี่ยจะเคยเรียนพวกรำไทยมาบ้างแต่ว่าการรำลิเกค่อนข้างที่จะต่างออกไปมากๆไม่ว่าจะเป็นการร้อง
อืม อืม อืม
คืออย่างที่เราและคุณจักรจันทร์เนี่ยบอกไว้ว่านึกว่าการร้องลิเกเนี่ยแค่ร้องว่าเอื้อนๆเสียงลูกคงลูกคอแค่นี้เหมือนเวลาเราท่องอักขยานหรือการอ่านร้อยกลองตอนแรกคิดว่าแบบนั้นแต่จริงๆแล้วพอร้องจริงๆถึงกับว่าโอ้โหเหงื่อตกนะ
ค่ะ ไม่ได้นะ <laughs> เออ อ่ะ เออ
แล้วก็ที่สำคัญแต่ถามว่าเหนื่อยแต่สนุก
อืม
มากเพราะว่าได้ว่าได้เรียนรู้
ค่ะ
อะไรหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าลิเกครับเป็นศิลปะของไทยฮะที่มีเสน่ห์มากนะฮะแล้วแล้วก็ที่สำคัญคือเริ่มที่จะหาดู
อืม อืม
ค่อนข้างยากมากนะฮะคือปกติแล้วดูเนี่ยอาจจะมีให้ดูเยอะแต่ลิเกดีๆเนี่ย
ยากมาก อืม อืมต้องต้องต่างจังหวัดไหมพี่เต้ย
มันก็ ต้องต่างจังหวัดเพราะเพราะบางบางทีแล้วถ้าพูดกันก็คือคนที่เขาทำลิเกมาเนี่ยเล่นลิเกมา
อืม อืมอืมอืม
รุ่นต่อรุ่นบางทีพอรุ่นโตมาปุ๊บมันเริ่มไม่อยากเล่นละ
ไม่ไม่อยากเล่นแล้วก็อยากทำงานอย่างอื่นบ้างอย่างนี้
คือ เออคือมันอย่างน้อยๆอ่ะสิบลิเกสิบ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 ค่ายหรืออะไรเงี้ย
อ่า
ก็อาจจะมีสักห้าค่ายที่ได้อยู่ต่อไปลูกๆก็เล่นต่อไปแต่บางค่ายแบบเฮ้ย
ที่ยังอยู่เออ อืม
ไม่เอาแล้วไปทำไปทำอย่างอื่นไปเล่นตลกดีกว่า
ไม่เอาดีกว่าไปทำอย่างอื่น เอ
อะไรอย่างงี้เพราะลิเกอย่างบอกว่าเสียงดีทุกคนนะ
อ ใช
เสียง่ดีทุกคนนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับก็อย่างที่เราบอกไปแล้วก็คือมันจะหมดไปตามยุคตามสมัยนะฮะแล้วก็ที่มันคือการแต่งหน้าการแต่งตัวฮะค่อนข้างที่จะสวยงามมาก
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ที่สำคัญกว่าที่จะเข้าฉาก